สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพัดพามาชม หอพักใกล้มอแม่โจ้ มีทั้งหมด สามสิบเก้า ห้อง สร้างบนเนื้อที่ เจ็ดร้อย ตารางวา รายได้เดือนล่าสุดอยู่ที่ แปดหมื่น กว่าบาท หากคนพักเต็ม รายได้จะอยู่เกือบเกือบแสนบาทต่อเดือน ยังมีพื้นที่ด้านหลังของหอพัก อีกราวๆประมาณ สาม งานด้วยกันเลย สามารถจะสร้างเป็นบ้านพักอาศัย และควบคู่กับการดูแลกิจการหอพัก หรือจะต่อเติมสร้างหอพักขึ้นอีกหนึ่งหอ เพื่อขยายก็สามารถทำได้เลยนะคะ มีบริเวณกว้างมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ หอพักเงียบสงบ มีนักศึกษาและวัยทำงานพักอาศัยอยู่หอพักแห่งนี้นะคะ ภายในเนี่ยห้องกว้างนะคะ แล้วก็รีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลย ยังใกล้กับโลตัสนะคะ แล้วก็เซเว่นค่ะ แล้วก็จะมีพวกร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหารเนี่ยมากมายเลย อยู่ก่อนถึงมอแม่โจ้นะคะ สำหรับภายในห้องพักนะคะ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้อง มีตู้ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เตียงที่นอน ผ้าม่านทุกห้องนะคะ แล้วก็มีระเบียงทุกห้องเลยนะคะ จะมีให้เลือกระหว่างห้องพัดลมและห้องแอร์นะคะ เมื่อเทียบกับอีกหลายๆหอพักเนี่ย น้องพัดมองว่าหอพักหอนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหอที่น่าลงทุนมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าหอเนี้ยมันเป็นหอนอกซึ่งไม่ได้อยู่ในมหาลัยนะคะ ซึ่งคู่แข่งเนี่ยน้อยมากๆเลย และอีกอย่างเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่พักที่เนี่ยจะเป็นวัยทำงานนะคะ ซึ่งอยู่กันมานานมากแล้ว คือบริหารต่อได้เลย และยังมีเนื้อที่ด้านหลังอีกเกือบสามงานด้วยกันเลย เนื้อที่รวมทั้งหมดเนี่ยมากถึง เจ็ดร้อย ตารางวาด้วยกันเลยนะคะ ราคานะคะ สิบห้าล้านห้าแสนนะคะ ซึ่งน่าลงทุนมากๆเลยสำหรับหอพักหอนี้นะคะ ถ้าสนใจนะ นะคะ ติดต่อเข้ามาหาน้องพัดได้เลย โทร ศูนย์ เก้า ห้า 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 แปด สี่ สอง แปด เก้า พัดไป survey มาให้แล้วนะคะ ที่ดินบริเวณรอบๆนี้นะคะ ขายกันอยู่ที่ตารางวาละ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น แล้วนะคะ ถ้าได้ที่ดินและหอพักตรงนี้ไปเนี่ย น้องพัดมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย สิบห้าล้านห้าแสนเนี่ย คุ้มมากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับที่ลูกค้าจะได้รับรายได้ แปดหมื่น กว่าบาททุกๆเดือน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์ดีๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 แปด สี่ สอง แปด เก้า